ถามมันง่ายๆคำเดียวไอ้นายกที่ปี 2557 นี่มันชื่อนายหมาหรือไง ที่นายกคนนี้นะไม่มีความรับผิดชอบไม่มีศักดิ์ศรีด้วยนะฮะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยคุณไม่ต้องรอมัน8 ปีหรอกตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องสำนึกด้วยจิตสำนึกตัวเองว่าควรจะไปแล้ว
ในการประชุมบันทึกไว้หมดว่าอยู่ได้แค่8 ปีเท่านั้นแต่นี่ก็ยังจะดื้อรั้นพยายามที่จะเอาตัวเองนั้นให้อยู่ต่อให้ได้
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาแล้วก็ร้องเพลงว่าอย่างไงไม่นานขอเวลาไม่นานทุกคนนะจริงๆนะผมพูดหยาบๆเลยบอกจะแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้วแล้วจะอยู่ไปทำไม โอ้เบ้
เดี๋ยวรู้สึกยังไงครับถ้าเกิดว่าอาจจะต้องอยู่กับ พลเอกประยุทธ์ต่อไปอีกอย่างยาวนานอ่ะ
ก็จะได้เลี้ยงไก่ฮะเออะไรก็จะให้ไปเลี้ยงไก่เออะไรก็ไปปลูกข้าวเอง ถ้าต้องทำเองแดกขนาดนั้นก็ไปอยู่ในป่าก็ได้
ผมไม่ชอบตั้งแต่ตอนที่ท่านเข้ามาแล้วท่านทำลายระบบประชาธิปไตยซึ่งประชาธิปไตยเนี่ยหมายถึงว่าพรรคการเมืองเนี่ยจะเสนอนโยบายให้ประชาชนเลือกแต่ท่านมาเนี่ยท่านมาบังคับให้เราเลือกให้เราทำตามที่ท่านต้องการท่านกำลังจะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเสียหายอีกหรือเปล่าท่านให้คิดให้ดีเพราะว่าความจดจำของเด็กรุ่นใหม่ที่มีต่อท่านเนี่ยมันจะติดตาตึงใจเด็กไปอีกหลายปีว่าท่านจะให้เด็กมองท่านเป็นอะไร
ถ้าให้พี่ช่วยประเมินเนี่ยคิดว่าเกษตรกรจะเลือกพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกไหม
ไม่น่านะครับไม่น่าจะเลือกเนาะ
ผมว่าจบแล้ว
ตอนนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนนายกคนใหม่เนี่ยประวิตรจะมาเนี่ยเอาไหม
ก็ไม่อยากได้อยากให้เปลี่ยนแปลงเลือกตั้งอย่างแบบสละเสรีไม่ใช่ว่าทหารมามีบทบาทในประเทศชาติมากเกิน
ผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันทุกคนก็เริ่มไม่ไหวแล้วจากไม่เป็นหนี้จะต้องเป็นหนี้ตอนนี้ถ้ายังอยู่ต่อไปอ่ะผมว่าผมต้องเผาบ้านทิ้งแล้วแหละทุกวันนี้ประเทศไทยอยากจะกินเหล้าแพงๆกับเขาไม่ใช่แพงหรอกครับปกติที่อื่นเขาถูกเราก็ต้องกินเหล้าแพงกว่าเพื่อนซื้อรถก็ต้องซื้อแพงกว่าประเทศอื่นเติมน้ำมันก็แพงกว่าประเทศอื่นเนี่ยคือแบบมันอึดอัดนะครับทุกอย่างต้องแพงกว่าประเทศอื่น
ก็ยังขึ้นค่าแรงเนี่ยครับโอ้นโยบายจริงจังเลยขึ้นค่าแรง420 450อะไรนะ4 ปีแล้วยังไม่ขึ้นให้เขาครับข้าวของแพงทุกอย่างครับแต่ค่าแรงไม่ขึ้นนะแล้วทำไมเป็นเพราะอะไรแล้วหลอกป่ะ
นายกคนนี้นะฮะผมบอกให้นะฮะมันเป็นนายกที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเข้ามาก็ไม่สง่างามความสามารถก็ไม่มีแล้วคุณลองคิดดูแต่ละเรื่องที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นผลงานหรือเปล่าคนจีนเนี่ยเขาจะมีคำว่าผู้เหี้ยมหาญกับทรราชผู้เหี้ยมหาญนี่คือหมายความว่าทำการใหญ่โดยตัดสินใจเฉียบขาดรุนแรงแต่เขาทำเพื่อประชาชนในที่สุดเนี่ยประชาชนอยู่ดีเป็นดีเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแต่อำนาจตัวเองทั้งนั้นไม่มีความสง่างามเลย จริงๆนะฮะ
ผมอยู่กับนายกคนนี้ครับตลอดที่ผมสนใจการเมืองมา8 ปีเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตผมมันจะดีขึ้นเลยตัวผมเองก็เป็นครูนะเป็นข้าราชการทำไมชีวิตมันมีแบบจนลงจนลงผมเป็นคนที่พยายามไม่เป็นหนี้ใช้ชีวิตอยู่จนว่ากูก็ต้องยอมเป็นหนี้แล้ววะ
พูดง่ายๆว่า รัฐบาลชุดนี้มันย่ำยีหัวใจประชาชนเอาภาษีประชาชนนั้นไปใช้จ่ายโดยอำเภอใจไปแจกทุกพรรคที่เห็นแก่ได้ไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคอะไรก็ตามเนี่ย